อีเจี๊ยบ เลียบด่วนร่ายยาวฟาดไม่ยั้งหลังนักข่าวสาวร่ำไห้ในไลฟ์จากกรณีประเด็นร้อนในโลกออนไลน์หลังบะจ่างและหมิวทีวีพูได้ออกมาไลฟ์สดผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก ของทีวีพูพูดถึงประสบการณ์ที่หมิวถูกพระเอกชื่อดังพูดใส่หน้าว่าเหี้ยภายหลังจากที่มีการสัมภาษณ์ในงานอีเวนต์หนึ่งจนกระทั่งหมิวร้องไห้ออกมากลางไลฟ์ล่าสุดทางด้านเพจดังอย่างอีเจี๊ยบ เลียบด่วนได้ออกมาร่ายยาวถึงประเด็นดังกล่าวว่ามันหมดยุคแล้วมึงที่สื่อจะเป็นมาเฟียในวงการบันเทิงเหมือนเมื่อก่อนไม่พอใจดาราคนไหนใครไม่ทำตามใจมึงใครไม่มาพี่ครับพี่ขาใครไม่พอใจดึงหน้ากับมึงเวลาเจอคำถามเหี้ยๆมึงก็เขียนด่าเขียนใส่ไข่แบนคนนั้นแบนคนนี้แบนแม่งทั้งวงการเพราะคิดว่าดาราต้องอาศัยมึงเป็นช่องทางโปรโมทดาราต้องยอมมึงต้องกลัวมึงมึงจะชี้เป็นชี้ตายใครทำให้ใครเกิดใครดับก็ได้แต่เดี๋ยวนี้พอมีโลกโซเชียลดาราเขาก็มีช่องทางของเขาเองแล้ว ไอ จี ดาราแต่ละคนมีคนตามเป็นล้านๆดาราเกรดรองๆยังมีคนตามหลักแสนดาราโพสทีคนไลค์เป็นแสนเพจสำนักข่าวโพสทีคนไลค์เจ็ดสิบตอนนี้เขามีพื้นที่มีสิทธิ์อย่างเต็มที่ที่จะอธิบายเล่าความจริงในมุมของเขาโดยไม่ต้องไปง้อไปยอมไปก้มหัวอาศัยตมูกสื่อหายใจอีกแล้วไหนจะเพจกลุ่มด้อม เอฟ ซี ติ่งของเขาไหนจะเพจบันเทิงหลายเพจที่ดีที่มีสามัญสำนึกเคารพสิทธิ์ส่วนตัวที่เขาเข้าใจดารามากขึ้นถ้าดาราสักคนจะพังก็พังเพราะพฤติกรรมสันดานของเขาเองไม่ใช่พังเพราะโดนสื่อบันเทิงแย่ๆบางคนบางกลุ่มปั่นข่าวใส่ไข่แต่งเรื่องหรือพังเพราะโมโหเวลาถูกถามด้วยคำถามเร็วๆคนเสพสื่อบันเทิงเดี๋ยวนี้เขามีความคิดเขาไม่ถูกสื่อชี้นำง่ายๆอีกแล้วและที่สำคัญเขาเข้าใจเรื่องการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลมากขึ้นจริงอยู่ดาราเป็นบุคคลสาธารณะแต่เขาไม่ใช่ส้วมสาธารณะที่มึงจะมาถมถุยล้วงจกอยากพูดอยากถามอะไรซ้ำๆใส่จะทำอะไรกับมันก็ได้ไม่ได้บอกว่าสื่อห้ามยุ่งห้ามถามเรื่องส่วนตัวของดาราเลยให้ถามแต่เรื่องงานมันก็เกินไปเข้าใจว่าประชาชนก็สนใจว่าใครเป็นแฟนใครใครจะเลิกกับใครดาราส่วนใหญ่เขาก็เข้าใจและยินดีที่จะตอบแต่บางทีเขาก็ตอบแบบดาราดารานั่นคือเขาเต็มใจให้มึงรู้แค่นั้นอยากตอบแค่นั้นหรือถ้าดาราเขาบอกล่วงหน้าทั้งนอกรอบในรอบว่าพี่พี่ครับคำถามนี้ขอนะผมขออนุญาตไม่พูดแล้วนะครับมึงก็ควรพอควรหยุดได้แล้วอย่าอ้างว่าก็ประชาชนอยากรู้เพราะไม่จริงเดี๋ยวนี้มีคนด่าเวลาสื่อถามอะไรที่แม่งเฮ้ยเกินไปมึงไปเสือกอะไรกับเขาขนาดนั้นบางทีเขาเลิกกับแฟนเก่าไปสามร้อยกว่าปีแทบจำหน้ากันไม่ได้แล้วพออีกฝ่ายจะมีแฟนใหม่จะรักจะเลิกจะเป็นหวัดจะปวดท้องเมนจะขาดส่งงวดรถจะมีข่าวเหี้ยอะไรมึงก็ไปถามอดีตแฟนเขาว่ารู้สึกยังไงทั้งๆที่เขาเลิกกันไปนานแล้วเพื่ออีดอกเพื่อดารากับนักข่าวคือเพื่อนร่วมงานควรพึ่งพาอาศัยกันควรเคารพสิทธิ์ให้เกียรติซึ่งกันและกันดาราก็ควรเข้าใจงานเข้าใจหน้าที่สื่อสื่อก็ควรเข้าใจความเป็นส่วนตัวของดาราด้วยถ้าคำว่าจรรยาบรรณมันอาจจะยากเกินไป เราเริ่มจากคำว่ามารยาทก่อนก็ได้ดีไหม ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ